น้องครับนี่
อ่าให้เบิ้งเบิดซูเมียล่ะได้มาแล้ว
เอา แม่นี่ครับ แม่นี่ได้ความสูงมาเห็นเห็น
เปิดคอกยากแน่เด้อ
ให้พี่น้องเบิ่งเอาอันอันนี้กับแม่เดียวอีกบ่ในห้อย
นะครับ
เปิดแม่
แม่เดียววันทองเปิดแม่เดียวให้เลย
เปิดแม่เดียวเนาะ
แต่ว่าลูกมันขายแล้ว
<laughs> ลูกขายไปแล้วพี่น้อง
อืม เปิดให้เลย
เพิ่นให้ลูกงามลูกเพิ่นต้องคัดออกไปขายอีกเด้อพี่น้องครับนี่
ลูกมันตกราคาหาแสนแล้ว
โอ้ลูกตัวผู้หุ่นวะนี่แม่ในห้อยนี่แม่
ตัวผู้ครับลูกบิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กเบิร์ดพี่น้องปาด
มาไปฟ้านี่ตัวมันเล็บเง่ามันเง่าเองนะครับ
ฮะ
เตี้ยงได้บันไดกันเง่าตัวนี้เล็บเง่า
ใส่ตัวเนี้ย
ครับ
โอ้นี่เอาพี่น้อง
แต่ว่าการจ่ายลูกตัวนี้เด็ดขาดกว่ามู
ปาด
หาตัวทอบ่มีลูกมันราคาล้านทุกตัว
ลูกออกมาแม่พี่น้องลูกตัวผู้ห้าแสนวันนะผมพี่น้องลูกเพิ่นนะ โทษโทษโทษ
บ่แม่นว่าห้องขายเด้เขาให้กันแล้วเขา เขาให้เลยเด้
อ๋อตัวนี้แม่แม่ยังก็เนี่ยในห้อย
อันเมียปลายฟ้าครับ
แม่ปลายฟ้าอู้ย
เอาไอ้กล้องผมไปใส่ เดี๋ยว
หืม
เจ้าได้ยินบ่
ได้ยินได้ยิน
อันว่าไหนจะมีแต่แบบ
ติดอยู่คอเสียเจ้า
ดี
เออ
เออ
มันล้มดอกหนวดมันเสียตี
นี่หนวดมันมันดุดเนี่ย
สร้างมันขันบ่ล้ม
อ้าว นี่เมียปลายฟ้านะครับผม
ว่า
ไปค่อยออกจากพื้นดิน ลาดเงา
ลุงยูนลุงยุนนี่เป็นเพิ่นผู้ใดครับ
ลุงดินลาดเงาอยู่ นครสวรรค์ครับเป็นเราดังเลย
โอ้เราดังตี
ครับ ดูแลสิบสาม
ร้อยห้าสิบสามปอด
ตอนนี้ท้องว่างอยู่ครับกำลังที่เป็นสัตว์เป็นสัตว์รอบนึงอะผมบ่ประสงค์
ทั้งสูงทั้งยาวเลยกลมกลืนกันเลยนอนในห้อยนี่แม่
ครับ
อันนี้ลูกซ้ายเพิ่นเป็นบ่ในห้อยนี่
ลูกไส้ครับลูกไส้บิ๊กเบิร์ดหาเดือน
โอ้โหลูกซ้ายนี่
ขายแล้วครับลูกอะไม่ต้องถามหา
ลูกขายแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดเป็นแม่เดียวเดี๋ยวพี่น้องเบิ้ง
ครับ แม่เดียวครับเปิดให้ได้ล้านสอง
ให้เบิ้งหน้าตาครับในราคาล้านสองแสนบาทต่อรองกันได้คือเก่าครับ
ครับต่อรองมามาบอกกัน
เอาแบบจวดๆดวนๆพี่น้องเบิ้ง
อันนี้เมียเมียนี่ผมผมบอกให้เลยว่าเป็นเมียที่จ่ายลูกดีที่สุด ลูกราคาล้านสุดตัว
ครับ
นะครับลูกที่สามเขานี่ก็ยังเป็นตัวผู้กันเลย
ครับ
เขาเขายังซื้อขายกันหาแสน
โอ้ลูก
ยานมเหนียวแล้วผมรู้ว่าเจ้าของที่ไม่เขาที่ตกไปที่ขายได้เท่าใด
อันนี้ลูกตัวที่สาม
ตัวที่สามครับ
ตอนนี้ท้องว่างอยู่เนาะ
ท้องว่างอยู่ครับ ไปไป
หวยระดับไหนห้อยต่ำครับเบิ้งรถขัดสัตว์มาแต่ละตัวดูพี่น้องครับ
ไป
ถมราคาเพื่อนเราพี่น้องเบิ้งลูกออกมาแต่ละตัวขายกันสามแสนสี่แสนห้าแสนไหมครับนี่ ขายเดือนละแสนไหมครับตามที่เบิ้งมาสุโตสุโตนี่ครับนี่ ยังพระเอกคนนี้ก็ห้าแสนเราเด้นี่ห้าเดือนครับนี่
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
อ๋อแข้งขาลูกนี่ให้ลูก
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ให้ลูกดีพร้อม
ปทุมเข้าไปเข้าปทุมไปไปเพชรปทุมเข้าไป ไป
คอยติดตามกันต่อไปด้วยครับว่าลูกเพิ่นสิใหญ่เป็นพ่อพันธุ์
มาพี่น้องเป็นเรื่องของดอก
นี่แม่หางดอกที
แม่หางดอกทำไมขายลูกได้สามแสน แม่หางดอกไอ้ท้องแล้วพี่น้อง
แม่หางดอก
ท้องบิ๊กมินผสมตัว ของอาจารย์เหลือนะครับของทะเลนั่นละบิ๊กมิน
ครับบิ๊กมิน
ครับผม ผสมตัวมาเลยนะครับ
ผสม
ท้องแล้วสามเดือนกว่าแล้ว
สามเดือนกว่าแล้วเด้พี่น้องครับนี่โอ้แม่นี่ก็สูงใหญ่พี่น้องเดี๋ยวให้เราออกมาก่อน
ครับ เป็นแม่สายต่าง
แม่สายต่างดิ
เอาผู้ใดเงินหน่อยมาบอกกันแม่นี่ สิแยกให้ไปเรื่อย
แสดงว่าตัวนี้ราคาถือกว่าหมูในฟาร์มอยู่ในห้อย
ถือกโม
เบิ่งถือในห้อยตั้มแล้วที่ห้องเท่าใดพี่น้องครับนี่
ฮะ
อันนี้กับแม่เดียวบ่เกี่ยวกับลูกมันบ่
แม่เดียวบ่เกี่ยวกับลูกลูกขายแล้ว
ลูกใครแล้วเบิ่ง
แม่เดียวไม่เกี่ยวกับลูกครับผม
เอาครับ
แม่นี่เนาะ
ครับ
สี่แสนเก้า
สี่แสนเก้าเพิ่นให้ลูกโตที่เท่าไหร่ครับนี่ลูกเพิ่นโตที่
มาเอาเลย ตัวที่สามครับตัวนั้น
โตที่สาม
ตัวที่สี่ในท้อง
เป็นควายสไตล์มูล่าหรือว่าจับเนี่ยครับ
มันเป็นมูล่าลูกผสมครับ
มูล่าลูกผสม
แต่ว่าการจ่ายโนการจ่ายลูกเนี่ยเป็นไทยเวิร์ดเลยนะเบิ้งรวดนะ
โอ้เนี่ย
ครับอันนี้ลูกเงินอุทัย
ลูกเงินอุทัยพี่น้อง
หกเดือนกว่าครับลูกมัน
หกเดือนกว่าแล้วขายไปอีกแล้วพี่น้อง
ครับ ตัวนี้ทับบิ๊กมินนะครับผม
อืมทับบิ๊กนี้
ซึ่งบิ๊กมินก็เป็นศักดิ์เป็นหลานเงินอุทัย
ครับ
นะครับ
พาดออกมาบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง
ทับตัว ร้อยห้าสิบครับแม่นี่
สูงร้อยห้าสิบ
สี่แสนเก้านะครับ
สี่แสนเก้าต่อรองกันได้เอา
ผู้ใด มันเป็นแม่หางดอกมาเบิ้งหางมันจะให้เบิ้งเลย
โอ้แม่หางดอกเอาเบิ่งดูครับหางมันตัวนี้แล้วว่าหางดอก มันดอกอยู่
คำ
มันแค่หาง
มันให้เบิ้งเลยละนี่เห็นบ่
นี่นี่พี่น้องเอา
นี่
โอ้นี่แล้วว่าเป็นชาวบ้านเอื้อนเป็นตำหนิแต่ว่าเราให้ลูกดีเราบ่ว่าตำหนิได้พี่น้อง
นี่ เอาตามนี้ว่าสั่นให้ลูกราคาสามแสนนี่ที่ตีมันได้บ่
เบิ่งลูกตัวแม่สามแสนด้วยครับนี่
สามแสนนี่แบบขอกันพร้อมดิ นะครับ
ปาดเบิ่งครับเบิ่งลูกเพิ่นดูหัว
สูงร้อยห้าสิบละเมียมันเนี่ยทั้งใหญ่ทั้งยาวเนี่ย
เนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ครับ มึงเอา
ควายเรา
เรียบเรียบบริเตียงดอก
ครับ
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเบิดง่ายๆอ่างง่ายๆ
นะครับ ไผ่มักสายดำนะครับไผ่มักสายดำท่านพูดได้ว่าตำนี้บ่ต้องเอา
ครับ
นะครับถ้าพูดได้มักเออแม่มีเงินเท่านี้นะแม่มีเงินอยู่ ห้อมห้อมบอกว่าราคาเท่าไหร่แม่มีเงินอยู่ห้อมห้อมเนี่ยพอมีเงินยมห้อมเนี่ยท่านมาหาเนี่ย ได้นะครับผม
เอาครับผู้ใดมักสายนี่ครับ
ไป
อุ้ยหนังหนาซายใหญ่อ่างใหญ่ให้ลูกดีพี่น้องครับแต่ว่าตัวนี้แล้วว่าเป็นหางดอกสำหรับเกษตรกรมักตีกันเนาะแต่ว่าหางเพิ่นเป็นปุ่มงามงามพี่น้องครับนี่
มานี่
เบิ่งบ่คักกับบ่เห็นดอกดอกกับพี่น้อง
คันพ้นมักตัวกันกับตัวละ
ครับ <laughs> ให้ลูกดีครับ
หาบ่ตัว
โอ้ควายเราให้ลูกดีเบิดสุดโตแม่พี่น้อง
ฮะเมื่อตัวนี้ตัวสุดท้ายตัวในคอก
ครับเอาเบิ่ง
ตัวนี้สายเลือดชัดเจน ชัดเจนที่สุดนะครับ ตัวเนี้ยพ่อเมียเขาก็ยังอยู่พ่อเขาก็ยังอยู่นะครับเจ้าของสภาพเก่าก็ตามตามหาซื้ออยู่แต่ว่าราคาเหมือนกัน
เอามา ครับ
ตัวนี้เป็นลูกเงินอุทัย
ลูกเงินอุทัยเป็นไฮไลท์ของฟาร์มเจ้าวันนี้ตัวนี้
เมียมันนะ ครับ ครับมันเป็นควายเราอุทัยเลย
ไทยแท้ๆเลย
แท้ๆเลยครับเกิดอยู่คอกอเจริญฟาร์มของเสียอุด
ครับ
อุทัยนะครับเกิดจากแม่ซับนะครับ แม่ซับอเจริญฟาร์มสูงร้อยหกสิบได้เมียมันแต่ว่าอันนี้เป็นลูกเงินอุทัยมันเลยเป็นเตี้ยๆตัน
โอ้ ครับ แม่สูงร้อยหกสิบครับ
นี่น้องสาวน้องสาวสีทองน้องสาวกระต่ายทองสีทองอยู่กับพี่เผือก
ครับ
กระต่ายทองอยู่กับพี่หมวดโจร แล้วก็ หงโยกอยู่กับบินบอลบูพี่สาวมัน
ครับ
มีเท่านี้
ครับ
เรานี่ นะครับ
อ่าอันนี้กับแม่เดียวบ่ขายลูกคือเก่าติครับนี่
เอาขายได้เบิดทั้งแม่ทั้งลูก
เออแสดงว่าบ่มีคนจองกี่ลูกอ่ะ
มา เขาให้หน่อยโพดบ่เอา
เอาเสนอครับแบบนี้
เอามาเบิ้งแม่ใช้เอ็มสูงร้อยหกสิบเออสูงร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแม่ใช้เอ็ม
นะครับ ฟันสองคู่ ท้องเพชรลำโขงตัวเลขของประเทศไทย
ของเพชรลำโขงที่ราคาเจ็ดล้านนี่ครับทับสดพร้อมบ่ครับ
เจ็ดล้านครับ นี่ ทับสดครับ ทับสดเลย
อ๋อ
ตัวนี้ท้องเพชรลำโขงตัวแรกของประเทศไทยลูกสาวเขาเป็นลูกสาวของตะวันฉาย
ครับลูกสาวตะวัน
โคราชของชัยชนะฟาร์ม
นี่เป็นลูกสาว
ตะวันฉายเนี่ยเป็นลูกใบยก
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสมิศักดิ์เป็นหลานใบยกอันนี้หกเดือนกว่าเนี่ย
นี่ลูกนี่ลูก นี่ลูก หกเดือนกว่าเด้อครับนี่
สูงแค่เนี่ยมึงเอามีแต่ขาละคงยง
โอ้ควายเราไหมครับลูกควายเราในคอกนี่สุดยอดทั้งนั้นเลยพี่น้อง
ครับ เอาเบิ้งเอา
พาดเบิ่งคอแม่ตันโจโลเลยพี่น้องครับนี่
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
มันค่อยผูละ
เบิ่งทั้งข้างควายเราพอบันควายผู้แทบทุกตัวพี่น้อง ตัวแรกกับตัวสุดท้ายนี่คือควายผู้เลยครับเบิ่งทั้งข้าง
หาเบิ้งเอา ตัวนี้นะ ผมห้องไว้ซื้อดอก
ครับ
สองตัวในร้านเป็ด
ล้านแปดสองตัวแม่ลูกเลยเนาะ
ครับผมบ่มีกักพูดเลยว่าเพียงก็คือกดผ่าน
ครับ แล้วก็ทับไว้แล้วพร้อมผุนนี้ครับมันไง
ครับท้องเพชรลำโขงตัวแรก
เพชรลำโขงอ่ะพี่น้องตัวมูลค่าเจ็ดล้านที่เพิ่นซื้อขายกันว่าไงใดนะครับ
ตัวเนี้ย ครับ ไม่เชื่อก็ถามเสี่ยตั้ม บึงโขงหลวง
ครับ
ถามเสี่ยสมบัติเบื้องได้นะครับ
อาจจะได้เย้ยโฉมลูกตัวแรกของเจ้าลำโขงเลยพี่น้องครับนี่
นี่ละ ลูกลำโขงตัวแรกอยู่ในท้อง
ครับสิรุ่น
ตัวแรกของประเทศไทยเลย
ครับรุ่นเบิ่งว่าจะเป็นตัวผู้คือตัวแม่นว่าในห้อยครับนี่
นะครับ แมน
เนี่ยครับเป็น
เป็นตัวแม่อยู่ดอกควายเรานี่มันให้ตัวแม่ดี
ครับ เบิ่งรู้ครับเบิ่งควายตัวนี้เบิ่งควายอัปเดตควายราคาหลักล้านแล้ว
อันนี้เล่าแท้เนี่ย
แข้งขาผู้ใดมักสายเราอุทัยแท้ครับนี่
เมื่อรวดสามสหาย อายุไล่กัน
ลูกมันเกิดมาในคอกเราถึกตัวละแสนหมดแม่พี่น้องอายุหกเดือนกับหกแสนสามเดือนกับสามแสนไหมครับ
อันนี้โมเมนต์ของว่าเอาเด้เขามาซื้อนี่เขา เขามาซื้อเขาให้เลยดิ
ครับแต่ว่าเจ้าของเราอยากได้หลายก็นี่โยนบ่ได้ห้อย
โอ้ยความความอยากได้อยากได้หลายอยู่แล้วครับแต่ว่า
ครับก็เลยเอาไว้ก่อนเนาะ
คันมามาหากันเพราะสามเที่ยนี่พูดไอ้ซิบ่ใจอ่อน
ครับ <laughs> แสดงว่าผู้ใดอยากได้ต้องมาหาเราดูดูด้วยพี่น้องครับนี่
แม่นบ่ล่ะ แม่น มาเยี่ยมมายามกันดูดู
เอาเปิดราคามาทุกตัวแล้วฝากเบอร์โทรให้เพื่อนแน่ในห้อยเจ้า
ศูนย์หกสองสามเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์หกสองสามเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าครับเบอร์ห้อยตั้มย่ำไหมทองนะครับ
ครับ
โทรมาได้นะครับผม
ผู้ใดมักตัวใดเขาโทรมาสอบถามเอาผู้ใดอยู่ใกล้เรือนเคียงอยากมาเบิ่งในฟาร์ม
สายตรงโลด มาโลดบ่ซื้อบ่ยังก็บ่ได้ว่ากัน
อยากมาเบิ่งตัวแท้ก็มาเบิ่งเนาะ มา
มาโลด
มาเบิ่งตัวงามๆแท้ก็ได้พี่น้องห้างเทียกล้องผมมันหลอกตาด้วยครับนี่
ครับ ควายผมควายผมเนี่ยบ่มีดอกว่าสิมาทับตัวทับตัวกระจอกแยกเห็นว่าผมมีควายผูกสั้นผมพาบือผมพา ลึงเอาเด่น พาเบนออกแล้วเอาไปจับสัตว์อย่างเดียว
อ๋อ ที่ควายเป็นมันที่สัญญา
บ่เป็นหมันเด้ครับแต่ว่าทับบ่ได้
ทับบ่ได้
คือทับมันสิออกข่างอย่างเดียว
โอ้เอา
ครับ
พายมันออกข้าง
เอาไปจับสัตว์
นี่ควายจับสัตว์แล้วตัวนั้นตัวนั้นบ่ไข่มันบ่ได้ห้อย
ครับ ขายอยู่คันได้หาหมื่น เพราะว่าซื้อมาสามหมื่นเก้าค่าพากับหาพันแล้ว
โอ้ ครับเขาคนก็งามเด่นคนมีเราบ่ได้ห้อยตัวนั้น
บ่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 ต้องไปถามหาหรอกครับจังสัน
ที่เขาคืองามดีจริง
เอาไว้จับสัตว์ครับ
ที่
ประโยชน์ดีเท่านั้นตัวใดเป็นสัตว์ในหู้รวด
เขาโอ้ โอ้อาตัวผู้เด้สัญชาตญาณตัวผู้เนาะ
ครับ อาสละพี่น้องเอ้ย
อาผู้ใดมักตัวใดก็โทรมาสอบถามเลยครับ
ครับ โชคดีมีควายงามกันสุหูสุคนนะครับผู้ใดอยากได้ความรู้ก็มาหาเอานะครับผม
คัน ครับ
อายครูไม่รู้วิชา
ผู้ใดอยากได้ความรู้ ครับ
อายแม่ค้าเจ้าก็บ่ต้องกินข้าวกินขนมนะครับ
ผู้ใดอยากได้วิชากับเบิ้งคลิปแรกเด้อพี่น้องเราบอกเบิดแล้วครับแต่ว่าอันใดที่ได้ลงคลิปแรกคลิปสองแล้วครับแต่ว่าคลิปนี้เน้นเปิดทุกตัวในฟาร์มของนายห้อยแล้วครับ
เออ เปิดให้ฟังทุกตัวบ่เปิดแต่ตัวไทยชีวิตมา
ครับตัว
ครับผมเอา
ตัวเมียเฒ่าบ่เปิดเอ้าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับค่อยรอติดตามในคลิปต่อไปด้วยครับผมกับนายห้อยก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ